ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังติดตั้งแตรด่วนโมเต็มให้รถสไลด์นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มปั๊มลมแล้วก็ถังลมด้วยกล่องสเต็ปแตรแล้วก็จะมีเกจวัดลมด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะ
นี่คือถังลม อยากตรงนี้เลย
ก็นั่นแหละ
ตัวนี้คือ pressure ตัดลมนะคะ
เปิดพัดลม
ตัวนี้เป็นกล่องสเต็ปแตรมี 12 สเต็ปค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ใส่เพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สวิตช์ปิดเปิดปั๊มลมแล้วก็ตัวแตรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเดินสายเกจวัดลมค่ะ เดินลงไปข้างล่างนะคะ
คือเก็บสายก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือช่วงตัดต่อใส่เกียร์วัดลมนะคะ ด้านล่าง ต่อสามทางได้เลย แล้วก็เอาขึ้นไปด้าน หน้ารถได้เลย เดินสายขึ้นไปหน้ารถได้
ฝนก็ตกนะคะ แต่ว่าช่างก็ยังสู้อยู่ มาค่ะ4รุม1นะคะ ช่างของเรามี 4 คนติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แตรลม ปั๊มลม ถังลม เกจวัดลม แล้วก็กล่องสเต็ปแตรนะคะ พร้อมลั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเสียงให้ฟังนิดหน่อยนะคะ พอดีติดตั้งเสร็จช่วง6โมงเย็นทางร้านหมดเวลาใช้เสียงดังแล้วค่ะ ก็จะลองเสียงได้แค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ